สวัสดีครับสี่ทุ่มแล้วครับ รอดูลิเวอร์พูล กับฟูแล่มอยู่ ก็เดี๋ยวลืมลืมลืม มาสรุปอันดับดาวซัลโวลำดับดาวซัลโวของฟุตบอล Revoไทยลีกหนึ่งสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ลงลงคลิปแบบนี้นานแล้วแหละ ประมาณ สองสาม อาทิตย์อ่าขอสรุปหน่อย ตอนนั้นสุภชัยใจเด็ดยังยิงได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ประตูมาแล้วครับนำโด่งแล้วครับ คู่กันมากับโมโมตาต้านะครับวิลเลียนโมตาต้า ของแบงคอก ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ก็ แอดก็ดูอยู่หรอกว่า สุภชัยใจเด็ดวันนี้โอ้โหเมื่อวันก่อนเนี่ยสุดยอดมากเลย วิลเลียมโมต้า เออคู่กันเลยครับ สรุปอันดับดาวซัลโวดังนี้นะครับ สุภชัยใจเด็ดเจ้าอาร์มนะครับยิงได้สิบหกประตูนำเป็น ที่หนึ่งดาวซัลโวไทยลีกหนึ่งอยู่คู่กับวิลเลียนโมต้านะครับของแบงคอกของทูแบงคอกนะครับ ตามมาด้วย ลีล่านะครับวิลเลียนลีล่าของชลบุรีนะครับสิบสี่ประตู และลิคาโดซานโตสของอุทัยธานีโอ้ลิคาโดซานโตสนี่ยิงอย่างต่อเนื่องนะครับทีมทีมจากท้ายตารางทั้งสองทีมเลยนะเนี่ย แต่ว่า แสดงว่ากองหลังต้องไปปรับปรุงกองหลังนะเนี่ยถ้า <laughs> กองหลังดีๆหน่อยเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรมันมันสวนทางกันอยู่นะครับถ้าสมมุติว่า เออ ถ้าสมมติว่ากองหลังดีอ่ะแล้ววิลเลียนลีล่าอย่างเงี้ยเขาก็ยิงได้อะไรประมาณนี้แสดงว่าโค้ชเฮงต้องไปปรับปรุงกองหลังนะครับของอุทัยธานีเช่นกันถ้ากองหลังดีๆหน่อยลิคาโดซานโตนี่เขาก็ยิงอยู่อย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ครับ สิบสี่ประตูนะครับ ของชลบุรีแล้วก็อุทัยธานี อ่าลีล่าแล้วก็ซานโตสเขาทำได้ อันดับต่อไปนะครับสิบสามประตูนะครับวูกุนยองนะครับของประจวบนี่มาแล้วเนี่ยแก้ไขถูกจุด ก็โค้ชเตี้ยเนี่ยแกมาอุดหลังหลังให้ดีอ่ะว่างั้นเถอะแล้วก็ แกคงดูจากสถิติแล้ววูกุนยองเนี่ยเฮ้ยมันยิงได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้ของเกาหลีใต้อ่ะศูนย์หน้าเกาหลีใต้เอ้ยมันยิงได้ตลอด ถ้าวูกุนยองเนี่ยแอดดูตั้งแต่สิบประตูนะเนี่ยสิบ สิบประตูหรือเท่าไหร่หรือสิบสองประตูที่เขายิงนะ ยิงได้เขาก็ยิงได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญให้โค้ชเตี้ย หนีตกชั้นได้เนี่ยวูกุนยองนะเนี่ยเออ มาต่อไปนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับตอนนี้ไปไปเล่นที่ ยู ยี่สิบสามช่วยทีมชาติไทยอยู่นะครับ ก็ ก็เข้าใจว่าเออลดช่องว่างไปหน่อยหนึ่งจริงๆถ้าธีรศักดิ์เผยพิมาย อยู่อาจจะชนะ เชียงรายก็ได้หรือว่าอย่างไร หรือว่าธีรศักดิ์เผยพิมายอาจจะยิงได้ก็ได้อะไรวะเนี่ยก็ก็ว่ากันไปนะครับสิบสองประตูนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายของการท่าเรือแล้วก็วิลเลียมป๊อปเพิ่งขึ้นมาเนี่ยครับวิลเลียมป๊อปวันนี้ เอ่อก็เข้าทำเนียบดาวซัลโวยิงไปสิบสองประตูแล้วครับวันนี้ก็ยิงนะครับยิงชนะลำพูนวอริเออร์ไปได้นะครับลูกที่สองนะครับ อ่าต่อไปนะครับ กิริเย่บิโซลี่นะครับ กิริเย่บิโซลี่ซานโตสนะครับสิบเอ็ดประตูครับของบุรีรัมย์นะครับ ของบุรีรัมย์เอเจอโค้ชเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ จอร์จินโยเข้ามาทำทีมเนี่ยเขาน่าจะใช้เขาเขาน่าจะมีแหมมีกุญแจอยู่สองอันนะเนาะมีอยู่สุภชัยใจเด็ดแล้วก็ บิโซลี่เนี่ยโอ้เขาน่าจะจะใช้คู่มือตัวนี้ได้แบบถนัดถนัดเลยเออสังเกตดูสุภชัยใจเด็ดมาเนี่ย จากสิบประตูยิงได้สี่ประตูนะครับ ตั้งแต่จอร์จินโยเข้าเข้ามาคุมทีมเนี่ย ต่อไปนะครับสิบประตูนะครับแอมิตันซัวเรสนะครับของการท่าเรือนะครับ ยิงได้สิบประตูนะครับอ่าเข้าเข้าทำเนียบอยู่ว่าแอดจะเอาแค่ สิบประตูขึ้นมานะครับพวกเก้าประตูพวกเอ่อ บัตจอนบัตโจอย่างเงี้ยของสุโขทัยก็มาเก้าประตูเข้ามาอ่าเคาะประตูที่สิบแล้วอะไรประมาณนี้แอดไม่ได้เอาขึ้นมานะครับแอดจะเอาอ่าดาวซัลโวที่ยิงได้สิบประตูขึ้นไปนะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับก็คือสิบหกประตูสุภชัยใจเด็ดแล้วก็วิลเลียนโมตาต้านะครับของทรูแบงคอก แล้วก็สิบสี่ประตูก็วิลเลียนลีล่าแล้วก็ริคาโดซานโตสนะครับของอุทัยธานีสิบสามประตูก็วูกุนยองครับของประจวบสิบสองประตูธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็วิลเลียนป๊อปนะครับสิบเอ็ดประตูก็กิริเย่บิบิโซลี่ของบุรีรัมย์นะครับยูไนเต็ดแล้วก็สิบประตูของแฮมิลตันซัวเรสนะครับของการท่าเรือ เดี๋ยวแอดจะพยายามอัปเดตให้ทุกอาทิตย์ก็แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ คอมเมนต์มาแอดยินดีครับสุดยอดครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ